เออ กูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อันนี้ห้ามห้ามอ่านนะ
อ่ะ
<laughs> คืออันนี้เว้ย มึงมันเป็นเรื่องเล่าตำนาน ไม่ใช่ตำนานหรอก เป็นเรื่องเล่าอินเทอร์เน็ต ไออาชีพครูพละเนี่ย
อืม
มันเป็นอาชีพที่หางานยากมาก
อือฮึ
อืม
มากแบบมากๆอ่ะ
ครูพละเนี่ยนะ
ใช่ อาชีพครูพละ คือครูพละเขาแซวกันว่า ถ้ามึงจบอ่ะ มึงเป็นได้ทุกอย่างเว้ย ยกเว้นครูพละ เพราะว่าตำแหน่งมันอ่ะ
อ๋อ
รับน้อยมากและทีนี้
อ๋อ
มันก็มีเด็กเด็กจบใหม่คนหนึ่งจบครูพละนี่เว้ย
อืม
มันก็ไปหางาน คือมันไม่มีงานอ่ะ มันทำมันก็เลยต้องไปทำงานที่สวนสัตว์
อืม
ครั้งแรกมันก็ไปทำงานเป็นมาสคอต
อือฮึ
ของสวนสัตว์
อืม
มันก็ทำเนี่ย หารอหางานครูพละไอ้เหี้ยแม่งก็ไม่เปิดสักที จนสวนสัตว์แม่งจะเจ๊งละ จนแบบต้องมีแบบขายสัตว์ออกอ่ะ
อืม อืม
แล้วมันก็ต้องไปทำไอ้นี่เว้ย มึงเคยเห็นไอ้คลิปที่มันใส่ชุดลิงป่ะ แบบไม่ใช่มาสคอตนะ
อ่ะ
แบบปลอมตัวเป็นลิงอ่ะ
อ่า
อ๋ออ่ะ
เออ มันก็ต้องทำงานนั้นเว้ย เพราะสวนสัตว์จะเจ๊ง แล้วทีเนี้ย เงินสวนสัตว์น้อยทุกอย่างก็เริ่มแบบไม่ค่อยดีอ่ะ มีวันหนึ่ง
อ่ะ
ระหว่างที่มันกำลังแต่งตัวเป็นลิงอ่ะ มันก็ปีนต้นไม้ และทีนี้แม่งหัก มันตกลงไปในกรงเสือ
อ้าว อ่า
ฮะ
มันแบบไอ้เหี้ยมึงเข้าใจใช่ไหมลิงตกลงในกรงเสือ
แล้วไง
เออ
แล้วไงต่อครับพี่แจ็ค
ทีนี้มันก็แบบลุกขึ้นมา เสือแม่งก็หันมาหามัน แล้วก็บอกว่า มึงก็เป็นครูพละเหรอ
โกนเรดิโอได้จบลงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
นี่
สรุป
แม้แต่เสือก็เป็นครูพละ
แหมเข้าใจได้
แล้วมึง แล้วมึงบอกว่าอย่าอัดเรื่องนี้ <laughs> คืออะไร
<laughs> ก็มันปัญญาอ่อน
แต่จริงๆไอ้ปอนอัดไปแล้วแล้วมันก็เก็บไว้เป็นตัวประกันด้วย
เชียก็มึงใส่ชุดลิงแล้วมึงตกอ่ะ แล้วเสือหันมาคุยกับมึงว่ามึงก็เป็นครูพละเหรอเนี่ย
กลัวชายแท้
จาก Roblox กลายเป็นดูดูดู
เอาชายแท้
จาก Roblox กลายเป็นชายแท้
ไอ้เหี้ย แล้วหน้าอย่างเหี้ยเลยมิสเตอร์บีนปะเนี่ย
ไม่มีหญิงแท้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน
อ๋อไอ้ปอนเหยียดโอเค
เฮ้ยอะไรกูก็บอกเฉยๆว่าไม่ไม่มีเหรอ
มันคือโมเดลแล้วเอาหน้า
อืม
ถึงว่า
พีเอ็น จี แปะ
อ๋อเราจะมารับงานแทน
เออ ถ้าคุณอยากรอดจากโจรอ่ะ คุณจ่ายมาให้เรา เออสองเก้าเก้า Robux แล้วคุณจะได้ปืน
คลิปนี้ไม่มีแปะโรบอก
อ๋อไปเอาของในห้องเฮ้ยมีกล้วยนี่ไง
หน้าร้านค้าสกิบดี
เฮ้ยมีรถมาลูกค้าจะมาเข้าร้านละเตรียมตัวเปิดร้าน
อืมอิราชัยมาเซ
เข้ามาดิ
เออพูดเอ้ยเหี้ยมาตอนไหนเนี่ยว่าไงครับเคิร์ทโคเบนแบบไม่ได้ย้อมผมเอาอะไร
นี่ประเทศ ไปกระซิบลูกค้าว่าที่นี่ประเทศสกิวิดิ
เลียต้องเลียคอแล้วบอกว่านี่มันรสชาติไอ้จน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยลูกค้าหน้า
ไอ้เหี้ยเฟรมเหี้ย
<laughs>
<laughs> อืม
อะไรวะ
ไม่ตัดออกก็คือ
ยี่ไอ้จน
แตก
ร้านกูขายของแพงมึงต้องการอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงเห็นในคอมปะ
อือฮึ
คอมมันกลับด้านอะเลขอะเห็นปะ
เออ
มันไม่ invert ภาพอะโอ้เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยเราไม่เอาของให้มันแล้วมันบอก เราไม่ให้ของมันแล้วมันบอกมันจะหาของเองอ่ะ
เอ้าไม่ใช่
เออแล้วมึงอย่าใส่หัวมาร้านกูอีกนะไป
อ้าว เออไอ้ยกูชอบไปชิวไอ้จนไอ้ของร้านกู
เอ้ย โอ้
ที่อื่นโอริโอขายห้าบาทกูขายสิบห้าบาท
ใช่
ไอ้เหี้ย
โอริโอแล้วกินแล้วซิกมาใหญ่ขึ้นเย
ใช่
้
ไอ้เหี้ยไปแล้วไม่ปิดประตูให้กูด้วยเหี้ยเอ้ยไม่มีมารยาท
แอร์ออกหมดเลยอ่ะ
เออแอร์ออกหมดเลยโอ้สวัสดีครับ
ประตูมัน ไม่รู้อะไรอยู่ในนี้เลยอ่ะก็แค่มาส่งของ
กูแค่ขนมาไอ้เหี้ยเพชรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยโอเค <laughs> กู
เฮ้ยโอเค
โอเคเหี้ยอะไร absolutely เซ็นเลยไปเซ็นใครไปเซ็นทำไมดูที่ชื่อเพื่อนมัน jump scare วะ
มัน jump scare เพื่อนได้ไงถ้ามึงมี Robux
อ่า
ฮะ
เริ่มเลย
ไหนดูหน่อยดิ
มี jump scare ทุกคนด้วยนะไอ้เหี้ยคือแบบซื้อหนึ่งได้หมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เพื่ออะไรวะ
ลองไหมลองไหม
มึงต้องเป็นคนยังไงวะลองไว้เหี้ยอะไรมันเปลืองตังค์
หิวตังค์ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เฮ้ยลูกค้ามาแล้ว
ไปไหน
ไม่อีกแล้วเหรอโอ้ย
สวัสดีครับคุณถ้าเป็นคนรวยคุณก็อุ๊ยเชี่ยไอ้นี่ดูท่า
โอ้ยเชิญครับ
ไอ้เชี่ยไอ้เฟรม
มีตังค์มาครับมา
เอ้ยไอ้เฟรม
เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันทีโพสด้วยเมื่อกี้เฮ้ยเดินชนขอบประตูเฉยเลย
อืมติดตามติดตามติดตามลูกค้าเฮ้ยเขาจะซื้ออ้าวไอ้เหี้ยนี่อ้าวนึกจะซื้อน้ำ
เอาละครับต้องการอะไรบ้างเอ่ยเอ้ยขอ
อืมรับอะไรครับ
โอ้โห
แอปเปิลลูกหนึ่ง
<chuckles> กูก็ว่ามันหาอะไร
โอ้มีที่นี่มีอะไรแปลกตอนกลางคืนเหรอ
ก็ไม่นะครับ
โอ้ผมรู้สึกแปลกๆอะนะเออช่างช่างมันเถอะขอให้คุณระวังตัวไว้โอเค
เฮ้ย
เก็บตังค์
ไอ้เหี้ยจ่ายมาศูนย์อีกตัวหนึ่ง
ทำไมมันเก็บตังค์
ไอ้เหี้ยไปแล้วเฮ้ยไอ้ควาย
อย่าบอกนะว่ามึงซื้อ jump scare อะ
กูแค่อยากลองดูเฉย
<laughs> มึงซื้อจริงเหร้อ
โอ
ๆเออ
มัน jump scare น่ากลัวตรงไหนมึงดูมึงซื้อมามึงได้หมาโง่
มึงรู้ไหมมัน jump scare เป็น
มึงได้อะไร
เออ
ๆหมาชิบะหมาบิตคอยน์อะ
มึงมึงเคยเห็นไอ้นักเก็ตที่มันร้องกระดี้กระด้ากระดาโกป่ะ
เอามึงได้แล้วเหรอ
ควย เหี้ย
เออไม่แต่มันเป็นหมา
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยตำรวจมา
เป็นไอ้ตัวหมา
เฮ้ยกูผิดอะไรกูแค่เก็บตังค์ตามจริง
ไอ้โรสเอ้ย
โอ้ยอีทีโพสเฉยเลย
ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนลิงเลยไอ้เหี้ย <chuckles>
Police
เกลียดโมเดลมากเลย
สวัสดีตอน เย็น
Evening do you want
คุณทำงานที่นี่หรือเปล่า
ใช่ครับ
Yeah
เฮ้ยผมเก็บตังค์ถูกต้องนะไม่ได้เก็บตังค์เกินถูกรายงานมาว่าอะไรเนี่ย
มีรายงานเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องน่าสงสัยในพื้นที่นี้โปรดระวังตัวด้วย
อ๋อเหรอมาเตือนเหรอ
เออคุณคงไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับเออที่แห่งนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ผมแค่มาทำงานวันแรกได้ครับท่าน
ที่หัวลุงมันก็น่ากลัว
ไปแล้ว
โอ้โหแล้วไม่ซื้ออะไรเลยเหรอบุหรี่สักซองไหม
เออนั่นดิเอ้ยแต่เขาก็มาแจ้งข่าวนะเว้ย
ฮะ โอ้เหยียบร้านกูแล้วไม่ซื้อของมาเอาแอร์ฟรีเหี้ยพูด
พวกขี้งก
<laughs>
แทนใจเลยนี่
เฮ้ยไฟเสียเฮ้ยปอนไปเช็คดิ
แล้วทำไมมันเสีย
เอ
เฮ้ย
เออปอยไปเช็คดิไอยศต่ำสุดไปอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เสียแล้ววะ
นั่นดิ
โอ้เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยวะ
เฮ้ยอะไรวะ
สวัสดีครับ
กูเอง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 
ใครมา อ๋อไอสัตว์
ไอ้สัตว์เอ้
สวัสดีครับ
ย
พูดหวัดดีกับมึงได้ไงวะถอนเลยเออไฟมันเสียข้างนอกแต่ทำไมเฮ้ยอะไรวะอ๋อ
ที่สุด อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
โอ้โอ
อะไร
ไหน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 
อื
อะไรอะไร
ม
มีอะไรครับโอ้
น่าจะเป็นแมวหรือไม่ก็หมามาคนไอ้ปอนไปดูนี่ไป
ไอ้เชี่ยกูว่า นักเก็ต Roblox แม่งคน <laughs> กูกูเริ่มไปแล้วสมองกูอะ
เฮ้ย
เฮ้ยหน
อ๋อหนู
ู
หน
ว่าละ
ู
เหี้ยรัตทุยทำไมมันถึงมีแรงคว่ำถังได้วะเนี่ย
What the rat คือเอา
เฮ้ยต้อง อืมเหยียบเลย
ฆ่าเหยียบ
ไอ้เหี้ยคิวไอ้เหี้ยแค่หนูไม่เห็นมีอะไรเลย
เหยียบ ไปกลับเข้าที่เข้าทาง
ไปเฮ้ยวันนี้ยังมีลูกค้าอีกไหมนะ
เฮ้ย มันมีลูกค้ามาเลยเหรอร้านเรามัน
เฮ้ย
ไม่มีดึกแล้วไหนไหนเอาอะไรมา
มาแล้ว คาครับ
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงมา
เฮ้ยชิปฟอร์นูบ
แมน
<laughs> ชิปสำหรับพกกาก
<chuckles> เหี้ย
เอาราคาทั้งหมดคือกระดากระดีกระดาโกมาใส่
ไปทำหน้ากวนส้นตีนนะมึงอะไปเลยไป
ไป เดี๋ยวมาของไป
เก็บของแล้วไถหัวไปได้แล้วไป
เฮ้ยไล่ลูกค้าเลยเหรอ
ทำไม ไป
ก็มันให้แค่ห้าบาทอะมึงดูดิห้าสิบยังว่า
ก็ราคามันห้ามึงให้มันให้เท่าไหร่อ่ะ
มันต้องซื้อเยอะกว่านี้ดิโห
เออ
ไอ้เหี้ยมาเป็นโลซื้อห้าบาท
ปกติมึงเข้าเซเว่นมึง
ไอคนแรกมันซื้อแอปเปิลน่ะหนึ่งลูกอ่ะอันนี้ดีเลยนะเว้ย
เออ ทำไมร้านเรามีแต่คนกวนส้นตีนวะอ่ะ
ปกติมึงเข้าเซเว่นมึงซื้อเยอะไหม
กูไม่ซื้อแอปเปิลลูกเดียวแน่นอนอ่ะ
เยอะดิ เออกูไม่ซื้อแอปเปิลลูกเดียวอะ
ไอติมยี่ห้อ
เออยี่ห้ออะไรวะเหมือนแตงโมอะแตงโมผสมโยเกิร์ต
เฮ้ย ใครอ่ะ
นะ
เอาลูกค้าหวัดดี
ไหน
เฮ้ยโอ้โหแต่งตัวดูดีมีฐานะ
โอ้โห คุณชื่อฮิระโยชิคังเงะใช่ไหมครับแต่หน้าคุณดูไม่สู้ดีเลยนะ
สวัสดีครับมิสเตอร์ฟริง อ๋อเฮีย manager นี่หว่า <chuckles> ผู้จัดการ
อ้าวเหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยเอ
อ๋อขอโทษครับผม
อ๋อนึกว่ากุสตาโวฟิง
้ ยเออโทษทีครับ แม่งเอ้ย
โอ้ได้คนมีคนเออ
สวัสดีครับ
complain มาหลายเรื่องนะ
ฮะ
ว่าคุณเออเห็นอะไรแปลกๆคืนนี้หรือเปล่า
ก็ไม่นะครับ เห็นแต่คนกวนส้นตีนมาซื้อของแค่นั้นเองครับ
ที่มันรับไม่ได้เลย
อืม
ผมต้องการให้ที่แห่งนี้ทำให้ทุกอย่างราบรื่นเข้าใจหรือเปล่า
โอ้ เข้าใจครับ มันแค่
ไปเช็คทุกมุมก่อนคุณจะทำงานต่อไป
ครับผม
ผม
เชี่
ครับผม
ไม่อยากให้เกิดปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ย
เข้าใจหรือเปล่าอ่ะ
ว่าแต่ ว่าแต่ท่านมากลางดึกอย่างงี้ ท่านไปไหนมาครับเนี่ย
เฟรม เหมือนมัน
ฮะ
สลับบทบาทกันอะ
อะไร ฮะ
ไม่มีอะไร
อะไร
ไม่มีอะไร
อ้าว ไอ้เหี้ยนี่นินทาหัวหน้าเหรอ อ๋อ ฟ้อง ฟ้องเลย กูเลียขาเลยช็อตนี้
เอ อ
กูฟ้องแล้ว
โดนไล่ออกแน่
มึงโดนแล้วอืม โดน
มึงจะบอกว่าหัวหน้าเป็นพวก
แค่นั้นแหละ อืม
ไม่เอาเลย <laughs>
<laughs> ฟ้องแล้ว
แล้วเพลงนี้ก็ขึ้นมา
ยี่สิบวันหยุดพูดคำหยาบนี่ กูเห็นเพื่อนกูแชร์อยู่
<chuckles>
อ่า
<laughs>
แชร์มั่ว ๆ ไม่มีหลักการอะไรสักอย่าง โอ้
แชร์ไปงั้นแหละทำก็ไม่ทำ
เออ มันแชร์ไปงั้นแหละ ไม่ได้ทำจริงนะ
<laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ตึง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 
เฮ้ย ห้องอะไรวะ
มึง โอ้โห
มึงใครเนี่ย
มึงขี้นานเกิน
อ๋อ
ไอ้เชี่ยมีห้องน้ำตรงนี้ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงนี่เองที่ทำให้ลูกค้า
อ๋อ มันบอกว่าส้วมมันตัน ซ่อมให้หน่อย
อ้าว ไอ้ปอนซ่อมดิ กูไม่จับหรอก นี่
ไป ไอ้ปอนไป
โอ
อืม
งานแบบสกปร้กเนี่ย
ไปเลย มึงนินทา มึงก็ต้องโดนงี้แหละ
เออ ไอ้เหี้ยอะไรนะ <laughs>
ตึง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 
อีเหม็น
ที่เหม็นว่ะ
ตึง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 
เหี้ยมึงต้องกดขี้ให้ไอ้อ้วนเนี่ย โอ้โฮ
คุณเป็น เอ่อ คุณช่วยชีวิตผมเลยอ่ะ
โอ้โฮไอ้เหี้ยมันบุญคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมึงเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ฮะ
เชี่ย
ฮะไอ้อ้วน
ไม่นะ เฮ้ยเชี่ยตกใจ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยเฮ้ย นึกว่าจะชาร์จกูไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กูคุยกับมึงอยู่นะเว้ย
กูคุยกับมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปดิ เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
หายไปเลย
โอะ
บลิง
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมีห้องตรงนี้ด้วยเหรอ กูไม่เห็น <chuckles>
เออ
อันนี้กูไม่ทันสังเกตจริงห้องตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยมันมาอยู่ในนี้นานต ตอนไหนอะเนี่ย เฮ้ย ลูกค้ามาเหรอ เฮ้ย มาแล้ว
โหลีมูซีนเอาไม่ใช่นะหว่า
ลิมูซีนเหี้ย <chuckles> รถเก๋งสีแดงนี่แหละ
เฮ้ย เจ๊
เฮ้ย อ้าว
ทีโพสไหมเจ๊
อ่า
นี่
ต้องทำความเคารพก่อนเข้าร้าน
เฮ้ยปอนเราต้องเออเราต้องเราต้องเช็กลูกค้าก่อนเข้าเว้ย
อ๋อ
เออ เดี๋ยวคราวหน้าเหมือน
เช็คอะ
เหมือนสแกนไง สแกน
โอเค
<chuckles> ร้านเรา เราปลอดภัยเพราะหัวหน้าเรากำชับมาไง อะ เอาอะไร เอาอะไรครับ เจสี่น้ำไม่อาบ
เฮ้ย ที่มันร้อนจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเอานม
เธอ
ฉันอยากจะซื้อนมสักหนึ่งกล่อง
เจสี่
นมนี่แพงนะ
ทั้งหมดสามดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์
สด ๆ นะเว้ย สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ
เฟรมแม่งหล่อชิบหายเลย
ไอ้เครื่องมันพังตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ไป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 ออกไปออกไป ไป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  จิ้ว
เฮ้ยจะเอาอะไรอีก
อะไรเนี่ยเจ๊
ตกใจอะไรเนี่ย
อืมฉันขอกินตรงนี้เลยแล้วกัน
อ๋อมันจะแดก
<laughs>
อ๋ออาอย่าทำหกนะ
อ่าอ่าอ่า
อย่าทำหกนะ
อ่า
อืม
หกนี่ให้ปอนกระทืบนะ
กินเสร็จเข้าไป เออฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะไอสัตว์ก็มึงแดกขนาดนั้น
อา
เฮ้ย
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 อะไร
เป็นอะไรไหมคุณผู้หญิง
อะไร ไอ้ปอน
ไอ้เชี่ย
ไอเชีย
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยของกูมีคุณภาพนะเว้ยนมสดนะ
ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ
จริงเหรอไม่ใช่ว่ามัน
และราคาของชิ้นนี้มันก็แพงน่าเหลือเชื่อ
ไม่ก็สามดอลไง
ฉันจะไม่มาที่นี่อีกต่อไปฉันไม่กลับมาที่นี่มันห่วย
ไม่ใช่สามพัน ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วเราต้องปิดปากมันปอนไม่งั้นร้านเราจะเสื่อมเสีย
เออทำไง
ไม้อยู่ไหน
อืมอืมอืม
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าไปฟ้อง
ไป ชิว
กูไม่ให้ไปปิดประตูเลย
แล้วมา แล้วมากินทำไมในร้านอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงลงมาเดี๋ยวนี้
ไอ้ปอนเช็ดดี
โอ้โห
โอ้
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงออกมาดูชื่อร้านดิ <laughs>
มับ มับ
เออมันจะอ่านมันอ่านว่าอะไรเนี่ยอืมสอืมมันเหมือนป้ายกลับหัว
อ่ะ อี อ่ะ โอ้นี่มัน
อะไรเนี่ย
อืมเอ้ยมันยังไง
เฮ้ยลูกค้าใหญ่ลูกค้าใหญ่รถตู้รถตู้แสดงว่าหลายคนชัวร์เลย
เฮ้ยเฮ้ย
รถตู้รักเด็กว่า
แอ
เฮ้ยตรวจตรวจตรวจความเรียบร้อยก่อน
วะ
ไอ้ปอนตรวจดิ
เฮ้ย
เช็คเช็คเช็ค
ทำตัวทีหน่อยสิ
ตรวจตรวจตรวจ
คุณน่ะ
อ้าวเฮ้ย
ขอตัวทีเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูว่าแปลกๆแล้วไอ้เนี้ย
เฮ้ย แปลกๆแล้วอันนี้แปลก
เออแปลกๆแล้ว ปืนใกล้ตัวกัน
ๆทำไมลูกค้ามันถึงเดินมาลายเดียวกันหมดเลยวะไม่คิดจะซื้ออย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
<laughs> ขี้เกียจโค้ดไงอ้าวล่ะห่วยคนส่งของ
นายต้องการอะไรอ๋อไอ้เหี้ยคนส่งของไอ้สัสเอ้ย
เฮ้ย ผมมาที่นี่เพื่อมาเออเก็บ
เอ้า
อ้าว
ของคืนน่ะ
เอ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่าไอ้นมนั่นน่ะ
เออ
โอ้แล้วก็เออมันมีคนบางคนแอบอยู่ข้างนอกกำลังทำอะไรแปลกๆผมมาบอกให้คุณรู้เฉยๆขอบคุณที่บอกนะไอ้ปอนไปเช็คไป
หือ เป็นไปไม่ได้ คุณใส่ร้ายร้านผมผมไม่ยอม
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นมีเลยไอ้เหี้ยนี่ขความเท็จนะ
นับแพ็กเกจ
เหี้ยนี่ข่าวปลอมเหรอ
มันอ๋อนี่ไงกูเก็บเอาของคืนก่อน
กูเกลียดที่ต้องมานั่งกดขี้ขวาตลอดเวลาวะ
เอาล่ะ
ถามได้ไหมครับ ดิลิเวอรี
ของคืนไป ขอบคุณมากขอให้มีคืนที่ดีนะแล้วก็ ระวังไว้ด้วยล่ะ เฮียทีโพสก็ไม่ทำ
เชี่ยเอ๊ย
มาก็คุยแป๊บเดียว
เอาล่ะตามที่มันแจ้งมาไอ้ปอนออกมา
เฮ้ยนั่นกู
ไปดูซิ อ๋อโอเค
นี่กูนี่กู
อ๋อ ไอ้ปอนออกมานี่ <chuckles> ไปดูซิ ใครมันทำอะไรแปลกๆวะ
เฮ้ย
ฮะ
มันมาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยปอนตรวจมันดิตรวจ
เฮ้ย
ไอ้แก่
ทีโพสทีโพสดิ
อีโพสหน่อย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหอันนี้
เอ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยมึงก่างจังวะอย่าเอ้ยลง
มันอย่าบอกนะว่ามึงเข้าไปขี้อ่ะ
ปอน อันนี้ อันนี้หรือเปล่าวะละครคุณธรรมอะจริงๆแล้วผมคือประธานบริษัท
ไอ้เหี้ย
บริษัทติดอยู่ในส้วมด้วยนะ
<chuckles> มึงเอาอะไร
เออมีคนบางคนอยู่ข้างนอกอ่ะคน
อะไรอีกวะ
กำลังน่ากลัวอยู่ข้างนอกร้านของคุณ มันไม่ปลอดภัยเอาซะเลยอ่ะวิ่งหนี
มึง ไล่
วิ่งซะ
เอ้า
ฮะ
กูไม่ให้ไปกูปิดนี่กูปิดประตูละเอ้ยมึงชนออกไปเลย
เปิดดิ เออเปิดดีไปดีกว่าติ๊ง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 
ไหนวะ
check outside
อ้าว
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ตรวจดูข้างนอก
อ๋อ
เอ้ามันผลักกูทำไม
ผมไม่เห็นอะไรแปลกๆเลยอ่ะ ผมสาบานเลยว่ามันอยู่ที่นี่อ่ะ
สาบานเลยเหรอ ชี้สาบานมั่วซั่วนะ
เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ยตำรวจช่วยหน่อย
ไหนตำรวจช่วยด้วย
มีไอ้บ้าอยู่หน้าร้าน
เฮ้ยอ้าวเหี้ยมาจริง
เฮ้ย
ตำรวจ
ตำรวจ ลากมันออกไปหน่อยตำรวจเนี่ย
ฮัลโหล ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อการทำอะไร แปลกๆแถวนี้เนี่ย
มันนั่นแหละแปลกไอ้เสื้อแดงเนี่ย
ทุกอย่างที่นี่เป็นไรไหมตำรวจจับมันเลยเนี่ย
ค่อยจับเลยเหรอ
ตำรวจจับมัน
โอ้ใช่แล้วผมตำรวจผมผมเห็นบางคนเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆแล้วก็อยู่แถวนี้ช่วยผมหน่อย
จับมันเลย เฮ้ยตำรวจ มึงไม่คุยกับเจ้าของร้านวะมึงไปคุยกับใครเนี่ย
นั่นดิ
ไอ้เหี้ยมึง
แต่ละคนอย่างเยอะอะดูดิ
มึงหัว เฮ้ยหัวกันเปล่าวะหัวกันเปล่าวะไอ้สองคนนี้
เออ
ไอ้เหี้ยเป็นตุเป็นตานะเป็นตุเป็นตานะ
ดมกลิ่นตำรวจดิ
เออดมมันดิเลียก่อน <sucks teeth> นี่มันรสชาติคนโกหก
เชี่ยคือไอ้เสื้อแดงนี่มันบอกว่ามันมีคนกำลังแอบทำตัวลับๆล่อๆแถวเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูเช็คแล้วมันไม่มีตำรวจมันโกหก โอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยร้านกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เจ้านายด่ากูอีก
มันเป็นไปไม่ได้บังเอิญจังนะอยู่ดีไฟมันก็ดับลงเนี่ย
โอเค
เอาละงั้นเราไปใจเย็นกันก่อนผมจะไปเช็คกล้องดูที่สถานีวัดกล้องเฮียอะไรวะ
ใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปดู
ไม่
เดี๋ยวมึงเช็คกล้องสถานีทำไมมึงไม่ดูกล้องร้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตำรวจ
เอ้า
เอ้า
โอ้ my
ไอ้เหี้ยรถชนสกิบดีพัง
ไอ้
เฮ้ยไอ
เลย
เชี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ไอเสื้อแดงมึงใช่ไหม
นี่อะไรเนี่ย
มึงเป็นคนทำใช่ไหมกูกระชากคอเสื้อไอ้ไอ้แดง
ตำรวจ
มึงเป็นคนทำใช่ไหม
ไอ้ปอนบอกว่าเราเข้าไปในร้านดีกว่าข้างนอกไม่ปลอดภัย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสื้อแดง
คือ
ไอ้เหี้ยมันถือมีด
อะไรวะ นั่นไง
คุณครับ
มึง
คุณเป็นอะไรไหม
มีมีเลือดด้วยอ่ะเอ้ยไม่
Stun the kill เฮ้ย Stun the killer
จริงๆแล้วผมน่ะเป็นสกีบิดี้ต่างหาก
เป็น ไอ้เหี้ยเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
โอ้ no เราโดนหลอกแล้ววิ่งหนีเร็ว
เอ้ย แล้วเราต้องทำไง
เฮ้ยหนีหนีหนีอย่าให้มันโดน
เอาตัวรอดสี่สิบวิ
อย่าให้มันโดนตัว
ช่วยด้วยเอ้ยมัน
เอ้ยอย่าลากมาไอ้ขวย
เออ
อย่าลากมา
ช่วยด้วยไอ้เฟรม
อย่างเงี้ย
ไม่ช่วยกูปิดประตูขังเลย
เอ้ยอย่ากูขอร้อง
งือ
อย่า
เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาปอนขึ้นนี้ได้ขึ้นนี้ขึ้นนี้
กูรอดู footage จากพี่ใบปอนเอาแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
กูหลบนี่ละ
มันหายไปแล้วอ่ะมันหาย
เฮ้ยปอนปอนดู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 ขวาไว้กูดูซ้าย
เฮ้ยเฟรมมันขึ้นได้ก็จริงแต่ว่ามัน
เฮ้ยดูขวาไว้ดูซ้ายอย่าล็อกไว้
โอเคเฮ้ยเราเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
เชียนี่อย่าพูดอะไร
jump scare
กูว่าละกูรู้ตั้งแต่แรกแล้วมึงมันแปลกๆ
อ๋อทุกคนรอดมาได้แต่ว่าฆาตก้รยังคงลอยนวลต่อไป
เย
ลอยนวลอยู่ต่อไป
จอนตอนจบแบบแคนนอน
ไอ้เหี้ย good ending เหรอ
อ้าว
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโรบอก
มันก็
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบละ
เนื้อเรื่องมันก็ดีนะมันก็เพลินดีอะเออ
มันคุยมันคุยกันทั้งทั้งอันอะ
มีไหม
มีอีกมีอีกมีอีก
เอง อ่ะมา
มี